มาเรามาต่อกันที่ อี พี ห้านะครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราผ่านด่านไอ้เจ้ากงจักรนี้มาได้เนี่ยโอ้โห ผมรู้สึกว่าจะค้างไว้เมื่อ อี พี ที่แล้วว่าจะเล่าประวัติน้องลอยต่อนะครับ น้องลอยเนี่ยเป็นสัมภเวสีนะครับคุณผู้ชมเป็นวิญญาณ วิญญาณของเด็กคนหนึ่ง ที่เฮ้ยเฮ้ยแมงอะไรอ่ะ เอ้าแล้วบันไดขาดด้วย เอ้า เฮ้ยเฮ้ยทำไมมืดขนาดนั้นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยไม่น่าเข้าไป ไม่น่าเข้าเฮ้ยไม่ได้ไม่ดีกว่ามืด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 ขึ้นดีกว่า ต่อให้บันไดจะขาดก็เถอะเฮ้ย เฮ้ย โอเคเอาไม่ร่วงโอเคโอ้นึกว่าจะ jump scare แบบบันไดขาดพร่วงพร่างขึ้นมานะครับ โอเค ก็เอ่อน้องลอย ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับคุณผู้ชม สังเกตเห็นว่าในหลายๆ อี พี ที่ผ่านมาเนี่ย เวลาเจอน้ำทีไรเนี่ย น้องลอยไม่สามารถที่จะว่ายน้ำข้ามไปได้นะครับเพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็น เป็นวิญญาณนะครับวิญญาณของเด็กคนหนึ่งเอออันนี้ก็น่าสงสารนะครับ เนี่ยเนี่ยน้ำอย่างเงี้ย เฮ้ยแมงอะไรเนี่ย แต่อันนี้น้ำตื้นๆน่าจะเฮ้ยเฮ้ย ออกกระโดดได้ เฮ้ยแมงอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ตลก เฮ้ย อ๋อ ถ้าเราหยุดเขาจะไม่ได้ยินอ๋อเขาน่าจะได้ยินเสียงน้ำเฮ้ย แมลงตัวนี้ <laughs> เดินเบาๆได้ไหม อ๋อไม่ได้ เฮ้ยเราทำอะไรได้บ้างเนี่ย อย่าบอกนะว่า เอ๊ะ ผมพยายามเดินค่อยๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เออนั่นนั่นนั่น อ๋ออ๋อ ฮัลโหล กินอะไรอยู่เหรออร่อยไหม กินอะไรอ่ะ อ๋อจะบอกนะว่าให้กระโดดขี่อ่ะ กระโดดขึ้นเอ้ยโอ้ยยุงเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เอ้าอ๋อต้อง ขี่ไม่ได้เหรอ โอเคไหมลงมากินต่อเลยอ๋อมาละมาละ น่าจะต้องกระโดด จะกลับมาไหม ไม่กลับใช่ไหม ถ้าเรายืนดูเขาจะไม่กลับใช่ไหม ได้เอาผมไปแล้วนะ ไม่สนใจละ เฮ้ยเสียงเหมือนยุงเลยอ่ะ น่าจะยุงนะครับ อ๋อเดินย่องๆได้ครับคุณผู้ชม โอเค น้องลอยเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็นนะครับ เป็นสัมภเวสีที่ คือเด็กคนนี้เนี่ยตายไปแล้ว อันนี้เป็นวิญญาณของเด็กคนนั้นนะครับ ที่ยัง วนเวียนอยู่กับ ความทรงจำของเด็กคนหนึ่ง ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบใกล้พอยัง ใกล้พอยัง เมื่อกี้เราใกล้ถึงตรงไหน ผมวิ่งแล้วนะ ฮึบ อ๋อ นี่ไง ฮึดฮึดฮึดฮึบ ฮึบฮึบฮึดโอ้โห ยุงอะไรแรงจัง เฮ้ยเฮ้ยปล่อย ปล่อย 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 ไม่ ปล่อยเว้ย เอ้ย ขาขาด เอ้ย ผมขอโทษ อุ้ยขาเขาขาดเลยอ่ะ ใน อี พี ก่อนๆเราก็ดึงขาแมงมุมนะครับ โอ้ย นี่เราจะทรมานสัตว์ไปถึงไหน จำได้ว่าเคยเอากับดักไปดักขาแมงมุมจนขาดทุกขาเลย แต่ถ้าเราไม่ทำเราก็ผ่านไปไม่ได้นะครับ มันก็คงต้องทำ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่ทำแล้วก็มาไม่ถึงจุดนี้ ก็คงต้องทำ เลี่ยงไม่ได้นะครับ อโหสิกรรมให้พี่น้องๆ เพราะพี่ก็ติดอยู่ในกรงกรรมกงเกวียนนี้เหมือนกัน อะไรอ่ะข้างบนอ่ะ อืม มีท่อตรงนี้ด้วย ท่อไอ้น้ำ โอเค เอออันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เหมือนเป็นปุ่มกดอะไรสักอย่าง เฮ้ย อุ้ย น่ากลัว มีอะไรไหมฝั่งนี้ ไม่มี ไปไปไป ดูไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าแล้วกันว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง อย่ากลัวตายให้นักเลย ไหนๆเราก็ตายอยู่แล้ว เนาะ ไหนๆเราก็เป็นสัมภเวสีอยู่แล้ว เดี๋ยวค่อยขึ้นไปดูนะครับ เดี๋ยวขอวิ่งไปดูตรงนี้ก่อน เฮ้ย อะไรเนี่ย ฟันเฟืองยักษ์ มีเกียร์อยู่ตรงนั้น บันไดอยู่ตรงนี้ โอเค ช่วยผมจำนะครับ <laughs> ช่วยผมจำนะครับว่า เอาขึ้นได้ด้วยเหรอ กดผิดนะครับ แต่ขึ้นได้เฉย เฮ้ย อะไรเนี่ย เอา เอาน้องลอยจะไปกระโดดเกาะมันทำไมอ่ะเอา เราจะดึงเราไม่ได้จะกระโดดเกาะเกาะ <laughs> มีสองอันคือ โอ้โห อ๋อมีเชือก ดึง โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเฮ้ยมีมียางมียางเฮ้ยผมไม่ได้จะกระโดดผมจะจับอันนี้แล้วก็มาเกาะอันนี้ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ น่าจะใช่ เอ้ามีเมฆไหมเนี่ยอ๋อต้องกดเหรอ โอเคโอเค แล้วมันจะไปถึงอันทางขวาไหมเนี่ย เอาไม่ถึง <laughs> อ๋อสงสัยเราต้องน่าจะได้ใช้เจ้า ยาง ดอกยางอันนี้แน่ๆเลย คิดว่านะครับคิดว่า คิดว่านะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย ที่ผมรีบกระโดดมาฝั่งนี้เพราะว่าจะได้ดันไอ้ไอ้ทางขวาต่อได้นะครับ นี่ คิดว่า มันต้องเอาไปใช้สักอย่างแน่ๆเลยอันเดียวพอไหมเอาอีกอันไหม ลองอันเดียวแล้วกัน <laughs> ลงบันไดกลัวขาหัก ขาหักแน่เลยสูงขนาดนี้ แล้วไอ้กล่องนี้อะ ดึงได้ อุ้ย <laughs> ดูท่าครับ อ๋อผมรู้นะคิดว่าน่าจะต้องเอา ไอ้ ล้อยางเนี่ยมาดันตรงนี้แน่ๆเลย นี่ไง นี่ Genius Genius น้องลอย Genius เอ้า ล้มลงก็ได้มั้ง น้องลอยล้มลงก็ได้มั้ง จะได้มันจะได้กดตลอดเวลาไงหรือยังไง ฮึบแหละ จะกลับมาไหมเนี่ย เฮ้ยกลับด้วย อ๋อโอเคโอเคมันมันน่าจะกลิ้งอยู่นะครับมันน่าจะกลิ้งอยู่ แล้ว เราถ้าสมมติว่าเราดึงจากตรงนี้เลยจะได้ไหมเนี่ย ไม่น่ามีโมเมนตัมมากพอผมว่า เอ่อ เดี๋ยวลองดู ว่าเราจะวิ่งหนีดอกยางอันนี้ทันไหม ดอกยางอะไรล่ะ <laughs> นี่ เอา ผมจะขึ้นไป ผมจะไปดันกล่องอันนี้ออกมา ดอกยางน่าจะมาพอดี โอเค เฮ้ย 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 โอ้โห ตกใจหมดเลย นึกว่าจะโดนหนีบ นึกว่าจะโดนหนีบตายซะแล้ว นี่ไง เออ เราจะดึงกล่องนี้มาไง ใช่ไหมน้องลอย สัมภเวสีน้อยของเรา นะ และเราก็มีคันโยกตรงนี้ ทำอะไรได้บ้างอะ โยกซ้าย เฮ้ย เฮ้ย เอากล่องไปด้วยได้ไหมอะ <laughs> ไม่รู้เอาไปทำไมนะครับ ไม่รู้เอาไปทำไมเหมือนกัน แต่มันมีความรู้สึกว่า เราเอากล่องไปดูก่อน เฮ้ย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  อ๋อ โอเค ได้อยู่ นึกว่าต้องใช้กล่องอันนั้น โอเค let's go let's go ฮึบ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตก จะตก ใจเย็นน้อง ใจเย็น น้องลอยต้อง อ๋อ นี่ไง เฮ้ย ได้ใช้จริงด้วย เฮ้ย กล่องที่เราอุตส่าห์เอามาด้วยเมื่อกี้นะครับ นี่ไง มันมีไอ้ที่กดปุ่มตรงนี้ไง แล้วกดทำไมอ่ะ กดเพื่ออะไร กดเพื่ออะไรอ่ะ เอ้า มาลองดู อ๋อ มีลิฟต์อยู่ตรงนั้น ฮึบ โอเค ถึงไหม เอาไม่ถึง เจริญพร <laughs> อะไรครับเนี่ย ชีวิต เอา เอา แล้วเราจะเอาอะไรมากดอ่ะ เอ้า หรือว่าต้องใช้ ต้องใช้อีกอันแน่ๆเลย อืมโอ้โหอ๋อกล่องนี้ไง อ๋อแล้วเราจะข้ามมาได้ไงอ่ะอ๋อได้น่าจะได้เพราะว่า ไอ้กงจักรอันนี้มันมันหมุนลงไปอยู่แล้วนะครับ คิดว่านะครับคิดว่า เราน่าจะไม่ตายหรอกมั้ง น่าจะไม่ตายมั้ง อ๋อเราเราไม่ต้องกระโดดลงก็ได้นี่ อ๋อ แต่เราก็ขึ้นตรงนี้ไม่ได้ก็คงต้องลงไปตรงนี้แหละนี่ผมกำลังเถียงกับใครเนี่ย <laughs> กำลังคุยกับน้องลอยนะครับ อ๋อ โอเค นี่ ได้ละได้ละ ขอบคุณครับ Genius นั่นไง เรียบร้อยครับ ในไหน อี พี ก่อนหน้านี้เนี่ยยาวแล้วนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเราติดปัญหาตรงนั้น จำได้ว่าลองอยู่นานเลย แต่ อี พี นี้เนี่ย เอ่อผมว่า เราหยุดตรงนี้ก่อนดีไหม เฮ้ย อะไรอ่ะ หยุดหรือว่าจะไปต่อดีครับเนี่ย มันกระโดดอันนี้ไม่ได้อ่ะ เฮ้ย ผมว่าผม งั้นเอางี้ดีกว่าครับคุณผู้ชม ผมว่าลองหนึ่งทีลองสักหนึ่งทีถ้าไม่ได้ ผมจะพักนะครับ ผมจะพักไว้ อี พี ต่อไปดีกว่า ถ้าไม่ได้นะครับ ผมคิดว่า ไอ้คันโยกไอ้ปุ่มอันนี้เนี่ยมันน่าจะเอาไว้ใช้ เนี่ย <laughs> มันน่าจะเอาไว้ใช้เลื่อนอันข้างบนอืม จริงครับจริง เอา ขอลองทีเดียวเอง กลับมาได้ไหมเนี่ยกลับมาได้ไหม มาได้ เหวี่ยงได้ไหม ใครก็ได้กดปุ่มตรงนั้นให้ผมที เอาโยกเล่นไปชิงช้าเลยเอา เอา แล้วก็ไม่ถึง อะไรอ่ะ เอาเทือเดียวเทือเดียวเทือเดียวขอเทือเดียวเทือเดียวเท่านั้น หรือว่าตอนกลับมา เอามันไม่สวิงมาให้เหรอ โอเค ไหนๆก็ได้ลองแล้ว เดี๋ยวผมลองให้สุดเลยแล้วกันนะครับ สำหรับ อี พี นี้ ให้มันจบไปใน อี พี นี้เลยแล้วกัน ทำไงอ่ะ ทำไงโซ่มันถึงจะสวิง อืม มันไปไม่ได้จริงครับ เฮ้ย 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 แล้วมันวิ่งไปไม่ทันน่ะ เฮ้ย ได้ ได้เฉย เอ้า ได้แบบงงๆเฮ้ย ได้เฉยคุณผู้ชม <laughs> ได้เฉยเลย โอเคครับ ตามคำ ตามคำปฏิญาณว่าเราจะลองแค่อันนี้ แล้วก็พัก งั้น อี พี นี้ผมขอพักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนที่เราจะ ไปงม puzzle ต่อไป ยังไงผมจะต้องผ่านให้ได้แน่ๆ ผมจะไม่ให้คุณผู้ชมรอนานนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี หน้าในวันพรุ่งนี้นะครับ ผมจะลงติดต่อกันเลยเพื่อจะได้ไม่ต้องรอนานนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไป สวัสดีครับ